สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะก็แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้องดีเดย์นะคะหรือว่า มุกดาพาเพลินนะคะมุกดาพาเพลินก็มาช่วยหว่านปุ๋ยด้วยนะคะมาช่วยหว่านปุ๋ยนะคะแล้วก็แม่ทินตอนนี้ก็ถอนหญ้านะคะ นี่ปุ๋ยอยู่ตรงนี้ปุ๋ยอยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นะคะน้องก็มาช่วยหว่านนะคะถ้าน้องหลังจาก เลิกรับจ้างนะคะน้องก็จะมาช่วยทำงานให้ลุงนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นก็น้องก็ต้องรับจ้างด้วยนะคะ FC ก็เพื่อรายได้ของน้องเขานะคะน้องมุกดาพาเพลินนะคะ นะคะก็พิราวันนะคะแม่บุญทินป้าท้ายบ้านนะคะตูมตามแอดเสือพาไปแมงทับผู้ นะคะแล้วน้องอดิศรน้องกัปตันนะคะก็วันนี้มาช่วยกันแบบเต็มที่เลยนะคะ เนาะ พออยู่หมดอยู่เนาะ อัน น้องดีเดย์ถ้าเสร็จแล้วล้างครุถังให้ด้วยเด้อปุ๋ยมันอยู่ในนี้หมดเลย
บ้านปุ๋ยหมดยังพี่เฟื่อง
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวให้ดีเดย์เขาหว่านคนเดียวไปเลย
ไม่ใช่ในถังก็มีไหม
ไม่มี เดี๋ยวให้ล้างถังแล้วก็ลงเลย เพราะว่าแต่ที่ผสมยังไม่ผสมยังมีอยู่นู่น
ก็ต้องรอให้เขาผสมแล้วเนาะ
ไม่พอแล้ว
รออะไรพี่เฟื่องเลยคนผสม
ก็พี่นี่แหละคนผสมแต่พอแล้ว
ไม่มีจะผสมหวานเลยไหมหรือว่ายังไงหรือพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วมันอยู่ในถังนั้นเยอะแยะ นี่นะคะน้องดีเดย์แม่ทินนะคะแม่ทินถอนหญ้าอยู่นะคะ นี่นะคะหลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะก็ถอนหญ้านะคะ
ปู่บอกให้หวานให้หมดเลยพี่เฟื่องใครผสมได้ยัง
หว่านให้หมดเลยเหรอหว่านอีกรอบเหรอ
ทั้งปู่ทั้งป้า
หวานให้หมดแล้ว
เอา
มีจักสอบ
มันจะได้ไม่เหลือ
หว่านให้หมดเลยเหรอปู่
ว่ามันเบิดเลยมีจักสอบ
มี 3
มีแค่ 3เองมันไม่ได้เยอะเลย
โอ้ย เอาใส่เลย
งั้นก็ต้องหว่านอีกรอบดิงั้น
มันใส่นี่รอบมาอีกก็ต้องซื้อใหม่ ว่าให้เบิดเลยให้ทั่วเลย
ป้า เอาแล้วใครเอาให้ขนปุ๋ยมาให้ดีกว่ามั้ง ให้ขนปุ๋ยมาให้ดีกว่ามั้ง
ควรเอาเป็นสอบไปวางเอาไปผสมวัวของหลอกแต่ใครยกหมดนะ
มันไม่ได้หลายเด้อ
เป็นสอบไปก็บ่ได้แก่แล้วแต่ ทำยังไงก็ทำได้หลายคนช่วยกันมันก็เสร็จ
ลุงจิม ลุงจิมขนปุ๋ยให้หน่อย ขนปุ๋ยมาให้หน่อย เอาแค่นี้แหละเอาเลย
หวานหมดเลยหวานหมดเลยปลาโทรมาเดี๋ยวเมื่อกี้นี้
มา จัดไป
เอาไปเบิดเลยทัวเลย
ปลาโทรมาแล้วหวานให้หมดเลยปู
ตามคำสั่ง
สามกระสอบ
มันย่างไกลก็ได้ไม่ใช่เขาดูไหล ลูกสิเฮีย ไม่ใช่ลูกเฮียเลย
เด้อน้ำหลายตอนนี้
โอ้ ถ้าคืนดูดน้ำอยู่เบเพิ่งคืนดูดน้ำมาเบเออ
ของพี่ก็เหมือนกันรอตรวจสอบนาน นะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บปุ๋ยนะคะ สบายจีคลังคุยเจีย เวียนอะไรกี่เพิ่ม
พอแล้วพี่เฟื่องบอกพอแล้ว
ก็ลุงจิมบอกพอแล้ว ลุงจิมบอกพอแล้วก็พอ ต้อง
หวานแล้วจะไปหวาน เอาไว้ทำให้มันผ่านไปก่อนต้องหวานไหม จะได้กินดี หาอะไร ตาม ไปลากกระสอบเข้าเก็บ ปิดฝาดีๆอย่าให้ถุง
โอ้ย ไอ้เฟื่อง ผมจัดการเองเอาไปไว้
เดี๋ยว อย่ายกแรงนะแต่เดี๋ยวเจ็บนะ ใช้ของเล่นๆนะบอกไว้ก่อน หนักขึ้นมาหรือยาก
นี่เอากี่ใบ
ครับผม
คุณไม่จำไม่ให้ ล้างมือกินข้าวกันยัง
โอ้เรียบร้อยทีนี้
กินข้าวกินอะไรก็ข้าวเลย
ครับ
นี่น้ำดื่มนี่ นี่น้ำนี่ดีเดย์
ครับ
เอา
อ๋อเอาได้แล้ว
ไปเลย
หาคอนเทนต์ใส่ต่อ
หวานน้ำตาเลยนะ
ดาบของใคร
ของไม่นางสุยี่
อ๋อแม่นางเสี่ยวยี่ ทำไมไม่สนกระบี่ของเจ้าเลย
ส่วนวันนี้มาก่อน
เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังขี่ม้านิลมังกรอยู่
<laughs> ตอนนี้ข้าได้ยึดดาบของเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะใครจะกินน้ำก็กิน นี่นะคะก็ หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำไผ่เนาะผู้ใดกินแล้วกินไหมนี่นะพอก็แล้ว
อืม
โอ้น้ำต้นไม้
อ่ะนี่นะคะก็เราก็ได้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ